สวัสดีครับวันนี้นะครับสถานการณ์ที่ ผู้เรียนไม่เคยผู้เรียนขับมือใหม่ๆนะครับ ที่แบบว่าอาจจะเจอกับชีวิตประจำวันของท่านก็ได้นะครับ ในเมื่อท่านไปแล้วไปเจอทางที่มันเป็นทางตันนะครับซึ่งไปไม่ได้ ตอนนี้ในรถที่น้องเตยอยู่ในรถนั้นไม่มีใครอยู่ในรถนะครับ แต่มีการเทรนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ <coughs> นั่นหมายถึงว่าพื้นฐานน้องเตยที่ได้เรียนรู้มาต่างๆ นานา ในวันนี้เอามาใช้บนถนนเส้นนี้ว่าจะสามารถถอยหลังกลับมาได้อย่างปลอดภัยไหมนะครับ โดยตูดรถนั้นจะยังอยู่ในเลนของตัวเองนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาอย่างปลอดภัยนะครับ ดูว่าน้องเตยมีความเข้าใจเรื่องพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่แหละครับคือผลของการเรียนรู้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ การทำอะไรมันก็จะมั่นใจ นะครับ ดีกว่าไปมั่วเอาบางคนขับมา ห้า ปี สิบ ปีถอยหลังอย่างนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ถอยหลังตรงยาวๆมาแบบนี้มันไม่ใช่ถอยตรงอย่างเดียว มันมีเลี้ยวมันมีอะไรด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอน ที่เขาได้เรียนรู้มาแล้วอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับทำให้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ เห็นไหมครับว่า ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าการถอยไม่ใช่ถอยได้ง่าย ๆนะครับ บางคนถอยหลังยังหันหลังนะครับ ยังหันหลังมองนะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานในการสังเกตกระจกนะครับ นั่นคือว่าดูไม่เป็นนะครับ นี่คือน้องไม่ได้หันหัวไม่ได้หันอะไร ไม่ได้เงื้อเงื้องะในการมองนะครับ น้องสังเกตจากการมองกระจกในพื้นฐานของน้องเองนะครับ พื้นฐานที่ได้เรียนรู้มาแล้วนะครับทำให้น้องเกิดความมั่นใจแล้วก็ใช้ถูกต้องนะครับ มันก็จะมีความมั่นใจตัวเองนะครับ จะไปลองอีกรอบนึงนะครับ อ่ามันเป็นตรงทางแยกทางเลี้ยว <coughs> ข้างหน้าก็จะเป็นทางแยกออกไปถนนใหญ่นะครับ แต่พอดีว่ามันหมดเวลาแล้วนะครับ เขาเลยปิดก่อน ซึ่งก็ดีเป็นข้อดีที่เราจะได้เอามาฝึกนะครับ ทุกถนนทุกเส้นทางที่เรียนรู้นะครับ รับประกันว่าเจ้านี้สอนไม่เหมือนใครในโลกนี้แน่นอนนะครับ ในประเทศนี้นะครับ รับประกันได้นะครับ ถ้าชอบการสอนสไตล์ที่เป็นกันเองนะครับ กับนักเรียนกับครูครูต้านี่แหละครับ ชอบก็ติดตามปุ่ม subscribe ได้ที่ด้านขวาครับ สีแดงๆนะครับ โลโก้สีแดงๆของผมเลยละครับ พูดง่ายๆนะครับ ชิดซ้ายไว้นะเตย เลียบซ้ายไว้ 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 มันจะได้ไม่เพี้ยน เห็นไหมครับว่าน้องถอยเองอะไรเองนะครับ นี่แหละครับผมภูมิใจนะครับที่แบบเห็นแบบนี้แล้วนะครับ บางคนถอยไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ แต่ว่ามันเห็นผลจากการที่น้องเขาได้ทำให้เราดูแล้วนะครับ ถอยไปเรื่อยๆ จนนู่นแหละทางออกนู่นแหละ ตอนนี้น้องก็จะมองกระจกด้านซ้ายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าด้านซ้ายนั้นไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนทางอื่นเขานะครับ ผู้เรียนจะรู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไงนะครับ มีเสียวเล็กน้อยนะครับ น้องเตยชิดซ้ายมากนะครับ ตอนนี้น้องเตยก็กำลังแก้นะครับ ให้มัน กว้างขึ้นนะครับ เลียบซ้ายนะ เลียบซ้าย ตูดไปทางซ้าย ดูว่าน้องจะทำได้ไหมนะครับ นี่ก็โจทย์ที่ยังไม่เคยฝึกมาก่อนเลยนะครับ ก็คือการถอยหลังตามมุมของถนนนะครับผม คืนพวงมาลัยด้วย โอเคครับ นี่เลี้ยวไปเล็กน้อย แต่ก็ปลอดภัยอยู่นะครับ เราจะไปต่อแล้วนะครับ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ หมอมสสอนขับรถยนต์นะครับ ไปต่อ ปิดกระจกเลย ในขณะที่ขับก็อย่าลืมสังเกตกระจกซ้ายขวา หน้าเป็นหลัก ดูบ่อยๆ พอเวลาไปขับในชุมชนอย่างเงี้ย เราจะตั้งใจแต่ดูข้างหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ เตรียมเลี้ยวซ้ายตรงนี้เปิดไฟเลี้ยว ช้าๆ ควบคุมพวงมาลัยจังหวะเลี้ยวด้วยการใช้เบรกกับพวงมาลัย โอเค ไปเรื่อยๆ อยู่กลางถนนเลยเตยไม่ต้องเบียดด้านใดด้านหนึ่ง นี่หลวงปู่กันให้ เปิดไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ไปทางที่มันปลอดภัย
โอ้ย
ทางนู้นดีกว่า
โอ้ย
ทางนี้นี่ไม่ไหว ทางนี้มันมีรถจอดแล้วก็มันเป็นการเลี้ยวต่อ ซึ่งมันยังไม่เข้ากับมือใหม่ เลี้ยวซ้ายหน้า คืนพวงมาลัยด้วย เตรียมออกซ้าย ในการออกถนนใหญ่ถนนหลักเราก็มองกระจกดีๆ มองไปข้างในบนถนนนั่นเลย อย่าเพิ่งเร่งนะ ตอนนี้เร่งได้เลย ปลอดภัยแล้ว บื้นไปเรื่อยๆ เร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ